สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปรีวิว Toyota Hiace ที่ผมได้ทำไว้หลังจากรับรถมาใหม่ๆ และมีเพื่อนบางคนบอกว่า อยากให้ทำคลิปอื่นอีกที่เกี่ยวกับรถรุ่นนี้ ทีแรกก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดี นึกไปนึกมาเลยตัดสินใจว่า ทำคลิปที่พูดถึงว่าผมไปเติมแต่งอุปกรณ์อะไรมาบ้างก็แล้วกันนะครับ ปกติเวลาซื้อรถมาใหม่ ผมและลูกๆก็จะตั้งชื่อให้กับรถแต่ละคัน เพราะเราถือว่าน้องเขาคือหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวเรา หลังจากพิจารณารูปร่างหน้าตาของน้อง Hiace แล้ว ผมนึกถึงตัวการ์ตูนหนึ่งของ Walt Disney ที่มีรูปร่างคล้ายมาร์ชเมลโล่ผสมตุ๊กตายางมิชลิน นั่นก็คือ Baymax ลูกสาวผมก็เห็นด้วยว่าน้อง Hiace คันนี้มีส่วนคล้าย Baymax มาก ตัวรถสีขาวตัดกับฟิล์มสีดำ และรูปร่างน้องก็อวบอิ่มด้วย ดูบุคลิกนิ่งๆ แต่จิตใจดี มีน้ำใจพาสมาชิกในบ้านไปเที่ยว คอยห่วงใยดูแลคนรอบข้างเหมือนในเนื้อเรื่องการ์ตูนของ Walt Disney เลย เราจึงตั้งชื่อให้น้องว่า Baymax อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมติดตั้งด้วยตนเองนั่นก็คือ คิ้วกันสาด มันมีประโยชน์เวลาที่ฝนตกในขณะที่ผมจอดรถดับเครื่องยนต์ ได้สัมผัสบรรยากาศมีลมระบายจากภายนอกเข้าสู่ห้องโดยสาร โดยที่ภายในรถไม่เปียก ผมใช้ของ All New Commuter ซึ่งใส่ได้พอดีเลยครับ อุปกรณ์ต่อมาที่ผมต้องการเปลี่ยนคือ หลอดไฟในห้องโดยสาร หลอดแสงสีนวลที่ทางโรงงานให้มา มันดูมืดไป ไม่สว่างพอ และมีความร้อนสูงเมื่อเปิดเป็นระยะเวลานาน ผมจึงไปหาซื้อหลอด LED จาก Shopee ซึ่งราคาไม่แพง ประมาณ 15-50 บาท ขึ้นอยู่กับจำนวนแผงหลอดที่เราเลือก หลักๆจะมีแสงสีขาวกับสีฟ้าให้เลือกครับ การติดตั้งก็ง่ายมาก เพราะในชุดมีขาให้2แบบ แค่เอามาใส่แทนที่หลอดเดิมก็ใช้ได้เลย ที่บ้านมีผู้สูงอายุ เวลาขึ้นลงรถผมจะเน้นให้ท่านได้มองเห็นบันไดได้ชัดเจน จะได้ก้าวขึ้นลงอย่างมั่นใจ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาที่ผมต้องการเปลี่ยนคือไฟหน้า รถคันนี้ผมติดฟิล์มเซรามิก ความเข้มบานหน้า 40% บานด้านข้างคนขับ 40% และบานหลังของผู้โดยสารตอนหลัง 80% หรือที่เรียกกันว่า 40-40-80 อันที่จริงความสว่างในไฟเดิมที่ให้มานั้นก็ไม่ได้มืดอะไรมากนัก แต่ด้วยความที่ผมมีปัญหาสายตาทั้งสั้น เอียง และยาว บวกกับวัย 50 ปี การขับรถในตอนกลางคืนจึงต้องการความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้น ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นความสว่างของหลอดไฟหน้าเดิมของ Toyota Hiace ที่ติดมากับโรงงานนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆลองใช้ของเดิมดูไปก่อนนะครับ ว่ามันโอเคไหม ถ้าอยากเปลี่ยนค่อยว่ากันครับ ผมตัดสินใจเปลี่ยนหลอดไฟหน้าไปเป็นแบบ LED ผมใช้ของ GPNE รุ่น R5 ตอนแรกก็เล็ง R3 เพราะไม่อยากเสียเงินเยอะ แต่พอไปถึงหน้าร้าน แรงเชียร์ของร้านทำให้ตัดสินใจจ่ายแพงขึ้นมาอีก เพื่อความสว่างแบบไร้กังวล และเน้นว่าแสงต้องไม่ไปกวนตาผู้ร่วมเดินทางบนถนนด้วยนะ อันนี้สำคัญมากครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเปลี่ยนเป็นหลอดไฟสีขาวแล้ว อย่าลืมเปลี่ยนไฟหรี่ให้เป็นสีขาวด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นหลอดไฟเดิมจากโรงงาน สังเกตไฟหรี่จะมีสีอมเหลือง ฉะนั้นถ้าเปลี่ยนหลอดใหม่ อย่าลืมเปลี่ยนไฟหรี่ด้วยนะครับ ผมได้ทำภาพเปรียบเทียบความสว่างระหว่างหลอดไฟเดิมกับหลอดไฟ LED ตัวใหม่นะครับ สังเกตเห็นได้ชัดว่าหลอด LED ตัวใหม่นี้จะสว่างกว่าเดิม ลำแสงพุ่งไกลกว่าเดิม แสงส่องสว่างกินพื้นที่ไปทางด้านซ้าย ทั้งสูงและกว้างกว่า เพื่อให้คนขับได้มองเห็นทางด้านซ้ายได้อย่างชัดเจน อันนี้ผมปรับระดับไฟสูงต่ำให้ดูครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ท่านขับขี่ใช้รถบนถนนอย่างปลอดภัย มีน้ำใจให้กันนะครับ ถ้าเจอกันทักทายน้องเบแม็กซ์ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ